สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทิพย์พามาชม ขายของตลาดมือสองของสวิตเซอร์แลนด์ แต่เป็น หมู่บ้านชายแดน หมู่บ้านชายแดนฝรั่งเศสค่ะ นี่ร้านเพื่อนป้าทิพย์เองน้องไม้นี่ร้านน้องไม้ค่ะ วันนี้เสื้อผ้ามาขายกันสวัสดีน้องไม้ เยอะเลยค่ะของเพราะว่าเอาไว้ที่บ้านก็ไม่ได้ใช้ก็เลยเก็บมาขายกันขายถูกๆ อันนี้ร้านน้องตุค่ะ คนไทยด้วยกัน ของเยอะเลยเสื้อผ้าเยอะมากเลยเก็บไว้ นะเพียบเลยค่ะ นับไม่ถ้วนเลย เยอะแยะของลูกบ้างของ ในครอบครัวค่ะไม่หมด อันนี้ร้านป้าทิพย์เองค่ะ ของใช้ในครัวมันไม่ได้ใช้ กองกองไว้ก็เลยเอามาขายถูกๆ ขายถูกๆค่ะ ลูกค้าต่อยังไงก็ขายหมด <laughs> บางที10 ฟรังเขาขอลด5ก็ขายค่ะ อันนี้เป็นเครื่องลายคามไม้บ้านเราเรียกลายคามเนาะ อันนี้มันเก็บไว้ก็แตกค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใช้เลย เอาออกมาจากตู้แล้วก็เอามาขายกัน อันนี้เป็นร้านของน้องเพนค่ะ น้องเพนก็เป็นเพื่อนคนไทยเหมือนกัน มีคนไทย3คนค่ะมาขายด้วยกัน นอกนั้นก็ เป็นฝรั่งเศสบ้าง คนสวิสบ้าง คนเวียดนามหลายเชื้อชาติค่ะ แอฟริกาก็มีเห็นเขามาออกร้าน อันนี้ ของเยอะเลยร้านน้องเพนค่ะของเยอะ นี่ค่ะเยอะเลยถ้วยชามสวยๆ หลายอย่างเลย ของน้องเพนนี้เขาจะสรรหามาขายค่ะ เยอะเยอะมาก สินค้าหลากหลาย อันนี้เป็น สินค้าจากไทยเหมือนกันนะกางเกงช้างก็มีนะคะ ฝรั่งสนใจเยอะเลย นี่ค่ะ เป็นร้านตอนนี้มันยังเช้าอยู่คนยังน้อย เดี๋ยวอีกสายๆในคนก็จะมาเยอะ เป็นช่วงซัมเมอร์ค่ะคนจะมาออกร้าน ขายของกัน นี่ค่ะอีกฝั่งหนึ่ง นี่เป็นศูนย์อำนวยการค่ะ เป็นศูนย์อำนวยการแล้วก็ สอบถามหรือขอความช่วยเหลืออะไรได้ กองอำนวยการของ หมู่บ้าน Boncourt มีร้านค้าอย่างอันนี้จะเป็นของใหม่ค่ะ เป็นพวกกระเป๋า น่าจะเป็นของใหม่ทั้งหมด ของใหม่ก็มีของเก่าก็มีค่ะ เพราะเป็นร้านมือสองบางทีเขาก็ เอา ของใหม่มาขายบางร้าน ถัดมาเป็นร้านขายต้นกล้าผักค่ะ มีผักหลายชนิดอู้เขาขายดีค่ะร้านนี้คนรุมตลอดเลย น่าสนใจปีหน้าน่าจะ เพาะต้นกล้าผักขายดีกว่า นี่ค่ะ ขายดีมาก ดูมีหลากหลายเลย มีสองตายายมาขายเป็นเจ้าของร้านขายไม่ได้หยุดเลย ขายดีคนหนึ่งเอาตั้งหลายชนิดค่ะ เอาหลายต้นเลยเพราะไปปลูกคน เพราะว่ามัน ตอนหน้าร้อนค่ะ ตอนนี้ซัมเมอร์คนปลูกผักกันเยอะ โอ้ยดูสิ ผัก อันนี้สตรอเบอรี่เหลือแค่ 2-3 ต้นเอง ขายดีมากเลย แล้วสตรอเบอรี่เพาะง่ายด้วยค่ะ ที่สวนป้าทิพย์เยอะเลย เขาขายดี อุ้ย ปีหน้า น่าลอง น่าลอง อันนี้เป็นร้านขายเครื่องจักสานค่ะ เครื่องจักสานฝรั่งมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คล้ายๆของคนไทย อันนี้ก็เครื่องจักสาน รู้สึกว่าจะทำจากไม้ไผ่ ไม้ไผ่บ้าง แล้วก็ไม้อย่างอื่นบ้าง ไม่แน่ใจว่าของเขาใช้อะไรทำบ้าง ก็คล้ายๆเมืองไทย แต่ว่า อาจจะ ไม้ เอาไม้หรือว่าเอาหวายมันอาจจะแตกต่างจากเมืองไทยอะค่ะ นี่มี เขาทำน่ารักดีค่ะ มีหลากหลาย อันนี้เป็นราคาค่ะ จะมีราคาบอกว่า อันนี้ราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่อย่างเงี้ย แต่ต่อได้ค่ะ ที่นี่ของต่อได้ทุกอย่างเลย มีดนตรีให้ฟังด้วยค่ะ มี อันนี้ที่นั่งพัก ที่นั่งพักสำหรับซื้อแล้วก็มานั่งพักทานตรงนี้ค่ะ เขามานั่งฟรีได้สำหรับคนมาเที่ยวงานสินค้ามือสอง อันนี้เป็นหมู่บ้านชายแดนฝรั่งเศส แต่อันนี้เป็นบริเวณของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเลยหมู่บ้าน Boncourt ไปนี่ก็จะเป็นประเทศฝรั่งเศสแล้วค่ะ เพราะว่าอยู่ชายแดนของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ นี่เป็นร้านเพื่อนค่ะ ร้านเพื่อนป้าทิพย์เอง มาขายของกัน พักผ่อนค่ะ